ความอุดมสมบูรณ์แห่งท้องทะเล ถือเป็นถิ่นกำเนิดของทรัพยากรสัตว์น้ำที่หล่อเลี้ยงผู้คนมาตั้งแต่อดีต จากยุคลังกาสุกะสู่ปัตตานีในปัจจุบัน ที่นี่คือแหล่งผลิตข้าวเกรียบปลาที่ใหญ่ที่สุดใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ NASREEN รสชาติมรดกอันล้ำค่าจากเมืองลังกาสุกะสูตรโบราณ ที่นี่คือแหล่งกำเนิดข้าวเกรียบปลาตรา NASREEN ด้วยวัตถุดิบที่สดใหม่จากท้องทะเล ผ่านกระบวนการการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ด้วยกรรมวิธีที่พิถีพิถันในทุกขั้นตอน ทั้งคุณภาพและมาตรฐานในการผลิต เพื่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภค เสมือนวิสัยทัศน์ที่ว่าเราจะปฏิบัติต่อผู้บริโภคเช่นคนในครอบครัวเดียวกัน มีการใช้เครื่องทอดและเครื่องสลัดน้ำมันอัตโนมัติ เพื่อควบคุมปริมาณ อุณหภูมิ และเวลา เพื่อให้มั่นใจว่าข้าวเกรียบทุกแผ่นสุกสม่ำเสมอทั่วถึงกัน มีการใช้เครื่องบรรจุซองสำเร็จรูปอัตโนมัติเพื่อป้องกันการสัมผัสมือคน และให้ผู้บริโภคมั่นใจว่าสินค้าปราศจากการปนเปื้อน เราใส่ใจคุณภาพในทุกๆกระบวนการผลิตไปจนถึงจุดหมายปลายทางของสินค้า นี่คือข้าวเกรียบปลาตรา NASREEN ที่อุดมไปด้วยโปรตีน โอเมก้า 3 แคลเซียม DHA และ EPA รสชาติอร่อย สุขภาพดี มีสไตล์ มีความเข้มข้นของเนื้อปลามากกว่า 60% อร่อย กรอบ โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆจากแบรนด์ NASREEN ได้ที่ Facebook Fanpage @kreupohnasreen ขอบคุณค่ะ